PLC ในการพัฒนางานนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้นำเสนอว่าโรงเรียนของเราเนี่ยมีนวัตกรรมที่สอดคล้องนะซึ่งเป็นนวัตกรรมที่โรงเรียนได้ใช้มาในตัวของจิตศึกษา PBL และ PLC นะครับ ซึ่ง PLC ของเรานั้นนอกจากจะใช้เพื่อพัฒนากระบวนการเรียน การสอนของนักเรียนแล้วยังใช้กระบวนการ PLC ในการทำงานด้วยนะครับ ก็เป็น PLC ที่เข้มข้นนะครับนะแล้วมีการทำงานเป็นปัจจุบัน ในองค์ประกอบที่ 3 การประเมินความสำเร็จ ตามมาตรฐาน โรงเรียนบ้านเขาชะโงกเนี่ยได้ดำเนินการแล้วก็มีการประเมิน ประกันคุณภาพภายในแล้วก็ อัปโหลด กระบวนการร่องรอยต่างๆ เข้าในระบบ SSI เป็นปัจจุบันนะครับ ตลอดจน ในเรื่องของ ด้านที่ 3 การใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย และน่าเชื่อถือในการตรวจสอบและก็ประเมินคุณภาพ จะเห็นร่องรอยของการนำเสนอนี้ส่วนใหญ่แล้วคณะกรรมการจะเห็นว่าเป็นร่องรอยของที่เกี่ยวข้องกับตัว นักเรียนโดยตรงนะครับการทำงานทั้งสามมาตรฐานเนี่ยมาตรฐานผู้เรียนมาตรฐานกระบวนการ การบริหารเนี่ยก็ต้องลงไปที่เด็กครับ วันนี้เราก็